อนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานเนาะ นี่จ้า สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพี่น้อง กำลัง 5 โมงกว่าเนาะ สิเข้า 6 โมงแล้วพี่น้อง สาวเข่งก็ได้ถือกะต่า เอาเสียมไปหาเห็ดเนาะพี่น้อง เข้าโคกเข้าดงมื้อนี้เนาะ สาวเข่งก็ไปหลายคน ไปกับป้ากับเอื้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังย่างไปอยู่เนาะพี่น้อง สาวเข่งสิได้เห็ดบ่เนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันหั้นแหละเนาะ ครั้งแรกของปีสาวเข่งไปหาเห็ดพี่น้อง เพิ่นได้ย่างไปก่อนแล้วเนาะ เฮาก็ย่างมาได้ไกลเติบแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดป่าเห็ดดอกเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง ว่าสาวเข่งสิได้เห็ดหรือบ่เนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้ก็ย่างไปใกล้สิฮอดป่าเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง พู้นป่าเห็ดเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นทางไปนาสาวเข่งหั้นแหละพี่น้อง ขึ้นไปพุ้นเนาะ แต่ว่าเฮาย่างลัดมาทางนี้พี่น้อง หาเห็ดเผิ่งเห็ดละโงกเนาะ จักสิได้หรือบ่พี่น้อง ไปห้าคนหกคนเทิงสาวเข่งเนาะพี่น้อง พู้นป้าสาวเข่งเพิ่นอยู่ก่อนแหละเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง 6 โมง 6 โมงแล้วปานนี้เนาะ ก็ถือว่าสิสว่างแฮงแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้มาฮอดป่าเห็ดแล้วเนาะ เพิ่นก็แยกย้ายกันหาอยู่เนาะพี่น้อง ได้บ่
ได้ ก็มาคือกัน ตามหลังกัน
ยังบ่ได้ได้พอดอกเนาะ สิได้บ่มื้อนี้เนาะ ใบตองก็หลายหลาย ต้องเขี่ยหานั่น แมงจักจั่นก็ฮ้อง สิได้อยู่บ่พี่น้อง เป็นแบบนี้ คนก็หลายเนาะ แมงจักจั่น เพิ่นได้แมงจักจั่น ยังบ่ได้พอดอกอยู่ เลาะมาเหิงเติบแล้วได้นี่ สิหมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ใบไม้ก็หลายหลายเนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อ เขี่ยหาก็บ่เห็น อยู่โคกอยู่ป่าเนาะ เบิ่งพี่น้อง สิพาไปจับแมงจักจั่น ถ้ามันสิบ่ไปได้ มันไปพอแฮง จักจั่นพอมีอยู่หา ขี้ลักขี้ลัก นี่แมงอีนี่ โอ้ย เลาะมาแต่ดนเติบแล้วยังบ่เห็นเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้อง เห็นเห็ดเผิ่งเนาะ นี่ ดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดเผิ่งขมหรือเห็ดเผิ่งอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็เอาเมือซะก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ได้เห็ดก็ได้เนาะ จะเป็นดอกใหญ่ มานมานมาน บ่มีหมู่เนาะ หาคนเดียวโดดๆ เลย มาแต่เฮิงเฮาก็ได้เห็ดดอกเดียวพี่น้อง จักมานส่ำใดเนาะ เขี่ยสิไปเรื่อยๆ เนาะ เห็ดละโงกบ่ได้พอดอก ใบตองก็หลายเนาะพี่น้อง เขาบ่ได้จูดป่า ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าจักเห็ดอีหยังเนาะ แม่นบ่เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งเนาะ นี่เฮาก็ได้เห็ดดอกที่สองเนาะพี่น้อง ดอกที่สองก็เฒ่าแล้วเนาะ นี่ เห็ดเผิ่งเนาะ เบิ่งหาเบิ่งหมองมัน บ่มีเนาะ ไปต่อเนาะพี่น้อง คนก็สิลุยสลายอยู่เนาะ ไปหลายคนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง นี่เห็ดเผิ่งเนาะ นี่มดแมงอยากกินเนาะ เราก็ใส่กระต่าเลย เราก็สิมาเอาอีกดอกนี้เนาะพี่น้อง นี่ ใบตองปกมันเนาะ โอ้โห อยู่ในพี่ นี่ นี่พี่น้อง เราก็ได้เห็ดเนาะ ได้จักดอกปิ๊ก <laughs> ได้เห็ดสองดอกเนาะพี่น้อง เราก็สิเขี่ยเบิ่ง ย่านว่ามีหมู่มันอยู่นำเนาะพี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ นี่พี่น้อง เฮาก็ได้เห็ดส่ำนี้ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งกันชมตอนต่อไปกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เห็นเห็ดละโงกบานเนาะพี่น้อง นี่ มันอยากเหี่ยวเลยเนาะ แต่กะมันยังแข็งอยู่พี่น้อง สาวเข่งกะสิเอาเนาะ มันเริ่มสิยุบแล้วพี่น้อง บ่มีลูกมีเต้าจักดีเนาะ อันนี้ออกผู้เดียวโดดๆ เลย เลาะไปทางพุ้นแล้วเนาะ มาเลาะจนทั่วโคกแล้วยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่พอหาแกงเนาะ บ่มานแฮงอีหลี ได้เห็ดสองสามดอกมาเลาะทั่วโคกเนาะ ตอนนี้ก็จนฟ้าสว่างแล้วพี่น้อง เพิ่นยังเลาะลงไปทางนี้เนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดละโงกบานเนาะ นี่ นี่เด้พี่น้อง เสียดายมันบานแล้วเนาะ สาวเข่งก็บ่ได้เอาบนตีนมันดอกพี่น้อง นี่ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ่งเนาะ นี่จ้า บ่นา นี่ เห็ดเผิ่งหวานเนาะ นี่ งามคือคนหานี่แหละจ้า เฮาก็สิเลาะไปอีกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกันเลย นี่สาวเข่งก็ได้เขี่ยเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เห็ดเผิ่งหวานเลยเนาะอันนี้ ดอกบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง
นี่
เออ ได้ละเด้อ อ้วนคือคนนี่แหละเนาะพี่น้อง อ้วนคือคนค่ะ คือบ่ได้หลาย ฮ่าน เห็ดอีกแล้ว เห็ดเพลอ ฮ่าน ฮ่าน เห็ดอีกแล้ว หมานแท้เนาะแม่ใหญ่อันนี้ โอ้ สุดท้ายเหลือสี่คนเนาะพี่น้อง คนมาหกเจ็ดคนเนาะ หาแยกกันไปเนาะ คนหลายหลายกะหาบ่ได้เด้อพี่น้อง ได้อีกแล้ว เบิ่ง วู้ หมานอีหลี เฒ่าน้อยยังหมานพี่น้อง โคตรหมานเลย เฮาก็สิหาขวัดหาเขี่ยเบิ่งอีกเนาะ นี่เฮาก็ได้เห็นอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ่งคือเก่าเนาะ แต่ว่ามันเฒ่าแฮงนะพี่น้อง ตัวนี้ฮะเนาะ นี่ ยังแข็งอยู่เลยพี่น้อง โอ้ ดอกอวบๆ อ่ำอิ่มเลยเนาะ เอ้ย ได้อีกแล้วเด้อจ้า มานมานมานเด้อ อย่างบ่ได้ก็พอแกงก็พอเนาะ เฮาเห็นเฮาก็บ่เห็นเป็นหมู่เนาะ เห็นแต่ใดมีแต่ดอกเดียว คนโสดก็แนวนี้ล่ะ เอ้ย บ่ว่าหลาย เจ็บคอ ไปหาต่อพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานเนาะ นี่จ้า โอ้ย มานๆ นี่ เดี๋ยวก็สิพอแกงแล้วแหละพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ จ้า ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ่งคือเก่าเนาะ เฮาเปิดหาเขี่ยหาเนาะพี่น้องนี่ นี่แหละจ้า ดอนนี้คือสิมีแต่เห็ดเผิ่งเนาะ นี่เฮาก็ได้เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าดอกน้อยๆ เนาะ ดอกตัวนี้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ใส่กะต่าเนาะ เฮาก็กะต่าก็สิมีผักติ้ว ผักส้มละโมงเนาะพี่น้อง เอามาแกงใส่เห็ดหั่นแหละเนาะ เฮาก็สิได้เลาะเมือแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าหิวน้ำหิวข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สายแฮงแล้วนะพี่น้อง นี่เฮาก็ได้แล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า โอ้ย เสียมถืก <laughs> จิ้มเอากันเนาะ นี่ เห็ดเผิ่งดอกน้อยเนาะ หาก็ได้เห็ดเฮียงกันเนาะ ตั้งแต่หามานี่ นี่ คือสิ นี่เพิ่นก็เขี่ยขวัดหาหมู่มันเนาะพี่น้อง ผ่านมานแล้ว ดูเขี่ยดูได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าใบตองหลายหลาย ฝนก็ตก บาดนี้ฝนหยิบแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วเนาะ ดูเขี่ยดูได้เด้อ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดของสาวเข่งเนาะพี่น้อง เบิ่งดูเห็ด อิ้ว ได้เห็ดฮอดบ่ 10 ดอกนี่เด้อพี่น้อง
เอ้ย เอาได้หมดเลย
แต่ก็สิมาเบิ่งของเอื้อยเนาะ พอเพิ่นได้หลายเด้อพี่น้อง มีแต่เห็ดเผิ่งเนาะ ได้หลายอีหลี มาเบิ่งกะต่าที่สามเนาะ ป้า ท้าวโอรัส ยังได้หลายพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้น เห็ดละโงก เห็ดเผิ่งเนาะ มาเบิ่งของสาวปิกนิก โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดเผิ่ง สาวเข่งได้หน่อยกว่าหมู่เนาะ เฮาก็สิได้เมือแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนหยิบแล้วเนาะ อยู่ในไร่อ้อยอยู่นาเพิ่นเนาะ เมือกันเลยจ้า บาดนี้พี่น้อง พอได้แกงหน่อยเนาะ ใช่
ไม่ใช่
ได้ให้แมงจักจั่นนั่นฮะ จับเอาเอง โอ้ จับด้วยมือเปล่า เก่งเก่งเก่ง <laughs> จับจักจั่นด้วยมือเปล่า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ